ว้าวว้าวว้าว
โอ้โห
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮ้ย
สิบปีผ่านไป
เปลี่ยนไปเยอะม
สิบปีผ่าน
เดี๋ยว
าก
ไป
ก่อนในเวลานั้น
เปลี่ยนไปเยอะมาก
ในเวลานั้นฉันได้เป็นคนที่ถนอมกล่อมเกลี้ยง คำว่าถนอมกล่อมเกลี้ยงอ่ะเข้าใจไหมป๊อป
ตัดสายสะดือ
ผมจะบอกอย่างนี้นะว่า
ใช่
เปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะพี่คิม เมื่อกี้ที่เห็นอ่ะ คือไอ้น้องเราเห็นอยู่แล้วเขาเปลี่ยนไปทางนี้พี่มาเยอะเหมือนกันนะ โอ้ เมื่อกี้ อันนี้คือที่สุดของผมหนึ่งคนเลยพี่
โอ้ดีมากเลย
ใช่ไหมของซีซั่นแปดเลยนะ
ที่สุดเลย ใช่ครับสำหรับ
ฉันเล็งตั้งแต่ปีนู้นแล้ว
อืมใครจะไปให้ ครั้งนี้นะผมเห็นว่าเป็นแม่ผมก็เลยแบบเออยอมนิดๆหน่อยแต่ว่าสุดท้ายนะผมก็ยังเชียร์พ่อของผมอยู่ด้านนี้ ว่าเดี๋ยวผมจะฝากลูกสักคนหนึ่งผมก็จะพ่อครับ
โหพี่มีเพลงที่เหมาะเขาหลายเพลงมากทำอยู่เป็นประจำ
ว้าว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 
นี่นี่มึงจะช่วยโค้ชห้องโค้ชห้องอะไรขนาดนั้น
โค้ชพ่อโค้ชแม่เออ เกี่ยวครับ ในการที่คุณได้มีโอกาสเจอเจอกับโค้ชทั้งสามคนที่คุณได้มีโอกาสเจอมาแล้วใช่ไหมฮะคุณยังไม่เจอพี่คิม
ยังไม่เจอพี่คิมแต่เจอพี่พี่โจอี้แล้วก็พี่ก้องค่ะ
อ่ะงั้นตัดพี่คิมออกไปหนึ่งคนก่อน
อ่ะเดี๋ยวสิมึง
นี่สมการนี้สมการสำคัญเลยคุณยังไม่เคยเจอพี่คิมเพราะฉะนั้นตัดออกไปก่อนคนนี้ดุ
มึงมาทำไมเนี่ย
คุณแม่เชิญพูดครับ
มึงไปอยู่ที่เก้าอี้มึง
ผมต้องการอยู่ใกล้ๆ
ร้องแบบมึงจดชื่ออะไร เขายังไม่ได้เลือกอีป๊อป
เก่งทัชยะ นักรบของปองกูล
สวัสดีค่ะ
โอ้โหลูกแม่
เสียดายตั้งแต่ซีซั่นเจ็ดตอนนั้น
เสียดายที่เลือกโค้ชผิดคน
แม่ก็คือแม่
เออ
เออพี่พี่ป๊อปทำอะไรคะ
เต๋าเต๋าภาษาอังกฤษเขียนไงนะ
โอ้ย
ภาษาอังกฤษมึงยังจดไม่ถูกมึงจะสอนอะไรเขาได้
จดชื่อ
คริสตาอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสิบห้าปีค่ะ
โอ้อายุสิบห้า
ใช่ค่ะ
ยูนะไม่เหมาะกับคนแบบ older older she's is older than she and แบบ so แบบดุอ่ะ
When I coach you, I coach you till the end of my life.
ซึ่งไม่นาน
ซึ่งไม่นาน
อาจจะ สามสี่เดือน
แช่งกันแล้ว
ทำไมไปแช่งพี่เขาอย่างนั้นล่ะครับ
มีแช่งกันแล้ว
เออผมก็ไม่รู้
เป็นเพลงของโอ๊ตปราโมทย์
แม่แล้วไอโอ๊ตมาร้องกับใครนะแม่ อีกคนนึงมันร้องด้วยกันแหละ
เพลงคู่
ใครอะอีกคน
มันร้องอีกคนนึงมันร้องสองคนแม่เพลงเนี้ย
คนนั้นร้องเหมือนแบบร้องเหมือนไม่ได้ร้องมีคนมาร้องด้วย คนนั้นอะคนจะปล่อยให้โอ๊ตร้องคนเดียวไม่รู้มันมาทำไมมึงเคยรู้จักมันไหมบอกฝากบอกมันด้วยเนาะ
ว้าย แม่
รู้สึกดีแล้วรู้สึกดีใจที่ได้เห็น artist ตัวเป็นๆอยู่อยู่เนี่ย
พี่แปลให้ฟังนะอันนี้แปลว่าป้าถอยแล้วอันเนี้ยอันนี้แปลว่าป้าก็ถอยแล้ว อันนี้ผมแปลให้ชัดๆเลย
กูไม่ได้ถอยกู
ป้าอันนี้คือใช่
กูกูให้เขาสบายใจกูไม่ได้ถอยเลย
แปลให้ฟังว่าตอนเนี้ยเหลือ
อ๋อหรือมึงจะไฟมึงจะไฟมึงเอาใช่ไหมมึงเอาใช่ไหม
เดี๋ยวก็หยิบไมค์ขึ้นมาร้องอีกกูก็แพ้อีก เออ
ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบแปดนาฬิกาทางช่องวัน สามสิบเอ็ด